พี่
เร็วเผื่อชัยนาทโดนเราก็ช่วยเหมือนกัน แล้วเข้า
บริจาค
เนี่ยจากสุโขทัยด้วย
บริจาค
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละใครต้องปั่น ขอบคุณครับพี่ นะฮะ
ขอบคุณนะครับพี่แฮกครับ
ค่ะ
พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแล้วก็หยอดลงไป
ถ้าสองคนนี้โดนนี่ไม่ต้องมีใครประกันตัวนะครับปล่อยเลยนะ
ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาชาเอากินชาเขียวกาแฟอยากเนี่ย
ตอนแรกผมทำปากเล็กนิดเดียวตอนนี้ปากฉีกแล้วนะ
หนูเอาชานมเย็นนะคะ
ฮะ
ปากฉีกเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็ ข้าวมันไก่นะคะ
กองทุนกูไม่กลัวมึง
พี่คะถ่ายเฉพาะกล่องก็ได้
ฮะ
ลองถ่ายติดหน้าไม่ถ่ายก็ได้นะคะเงินนี้เราเข้ากองทุนไม่ได้เข้าวัด
ไม่ได้ถามครับ
โอ้โหอนาวิน
ส่งไปตรว
เหรียญล้วน
จให้มันไป โอ้เยอะเนี่ย
50 สตางค์นี้เก็บไว้ใช้ในเซเว่นก็ได้นะคะ
ๆนี่ทำไมต้องหน้าแดงด้วยอ่ะแค่หยอดเหรียญเอง
ขายหน้าแดง
อาดาวินพาขึ้นไปห้องวีโอ้มพาขึ้นไปห้องวีห้องวีพีรอบนึงเลย
อนาวิน
ให้ผมขึ้นเลยเหรอ
ได้เนี่ยพี่แฟนพี่โอ๊คอ่ะ
ไม่เข้ามากันแล้วเหรอ VIP อ่ะ
ก็ 5 โมงก็ได้
อ่ะเรียบร้อยไหนหนู
5:30แล้วเว้ยตอนเนี้ย
โฆษณาหน่อยซิ
กูไม่กลัวมึงค่ะ
โอ้โห
โคตรชัดเจนเลยอ่ะ
สั้นๆง่ายๆ
ชัดเจนป่ะ
ฮัลโหล
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวรอแล้ว
ไป
ก็เข้า VIP แล้วก็เดินทางฝั่งที่เดินเลย
โอ้โหเรียรายห้องวีนี่ได้เยอะเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้เสียงชัดเจนนะพี่โอ๊คเอาออกนะ
โอเคโอเค
รับรองว่า